สวัสดีครับ อยู่กับ Vanguard Fight วันนี้เป็น Bermuda Triangle เจอกับ Dimension Police ขอเริ่มก่อน เปลี่ยนสองใบ
พิลึก
โอ้โห
ว่าเกมนะ
ได้ได้
พิลึกแฮะ
ใช่มึงบ่นว่ามึงแตกอ่ะมึงลงมึงลงประเทศไหนไอ้สัส
ตัดกอง ยุโรป
เออแล้วก็ไอเวียน
หนูรู้ชะตากรรมเลย
ตัดกอง
มาถึงต้อง จี เอส
เออ
แล้วแอปเช่นนี้
ไม่ต้องบอกก็ได้
แล้วแอปใครไอ้ที่นี่ใครลงเนี่ย แอนตี้ไวรัสเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนลงนะ เริ่มก่อนนะ
อ่ะ งั้นกูลบนะ
ผ่านเลย มันยืนแปดพัน
งั้นงั้นกูลบนะ
ได้ได้ได้
จี แอล สิบ
โอเค
เออเดี๋ยวค่อยลบกูลืมวิธีการ install ละ
เออ
เจอไหม ไม่เจอ ขอดูมือหน่อยครับ
เชี่ยเหมือนกาลิน่าหายสัตว์
โอเค เออ มือหกใบ
อ่ะอยู่นี่ด้วย
อ่ะ โอเค จบแล้วชีวิตอ่ะ จบแล้ว Dimension อ่ะ Dimension โพ อ่ะ Dimension Police ไม่รู้ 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 มา มา สับนะ
อืมเฮียเป็นคนกดก่อนเดี๋ยวบอก
ได้แค่ตีครับ ห้าพันไม่ฮิต เช็คถึงจะฮิต ไม่ฮิต รอ ตีดิ ตี รับอ่ะ อ่ะโอเค คิหมื่น
เอาไปอีกรอบ
เกียร์ซิด อ่ะโอเค ขอดูมือหน่อยครับ
โอเค สุดยอดกูเปิดมาสองรอบ พีจี
ไม่เห็นเป็นไรเอง
มือทุเรศมาก
เข้าเคาน์เตอร์ไซต์แป๊บนึง
อืม อ่ะ เลือกสองใบ เอานอกเกมห้ามเล่น
ยังไม่ต้องไลฟ์
เอาออกเกมก่อน
หนักใจ
ไม่คืนอีกเหรอ
หนักใจเหลือเกิน
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยอ๋อโอเคสองตัวใช่ไหมเอาทิ้งไตออกไป ตีเหลือแค่ตีแล้วพี่ลูกพี่ หกพันสิบเอ็ด
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเข้า
โอเคเช็คมาได้มา เข้าเทิร์นดอ สาม
เอสอาร์อะไรกันเยอะ
เฮ้ยจะหลุดไม่ได้นะ
ไม่ได้ตั้งสองแต้ม
เกลือเลย
เทค เสียบโซ เปิดห้า เปิดห้าหยิบสาม ว้าว ฮาร์โมนี ข้างนี้ดีกว่า ฮาร์โมนี ฮาร์โมนี battle battle ฝั่งนี้เอ่อ เออเทคเมื่อเข้าสภาพฮาร์โมนี จิ้มตัวติด G break สองอ่ะหนึ่งตัว ตัวนั้นติด resist และตัวนี้ติด resist คือข้างเนี้ยทางข้างติด resist ตัวนี้จะกลายเป็นตัว boost หมื่น หมื่นเก้า
รับ
หมื่นหนึ่งกับเจ็ดพันเป็นหมื่นแปด คีพาว
อืม มันคือช่างทุเรศเกิน
เล่นครับ
ก็รู้ว่าว่าพี่มาพี่มาเสียงดัง ไว้
โอเค
พอ
ยังไม่สามนะครับ
หนึ่ง สอง สาม เจ็ดครับ
ทำอะไร
เสียบโซ่ครับ
ขอดูหน่อยขอดูเทคหน่อย
เอาสามอะไร
อ๋อ
จากจำสไตล์เปลี่ยนเป็นจำไลท์แทน
มันเล่นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอเด็กมัน
ใช่
หรือว่าไอ้ตัวนู้นกูจะหมดไปแล้ว
ไม่รู้นะ
อู้ไอ้เหี้ยเหลือใบหนึ่ง
อะไรใบหนึ่งโอเค สไตล์ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เพราะมึงจำไรนี่ ไม่ใช่จำสไตล์ คงไม่ใช่เทคในช่วง end phase ใช่ไหม ขอบคุณที่ขึ้นสามไม่ให้เธอหน้าไปทิ้งสไตล์นะ
ไลครับ
<laughs> ฮะ ไหลไม่ทัน
ไล
main phase แล้ว เพราะมึงคอมอนมาสามสี่ตัวแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ อืม
อืม
ตี
ตีแวน เก้าพันไม่เข้านะ
หมื่นหนึ่ง
มือหนึ่งเหรอ
ถ้าแวนติดชื่อไคเซอร์
ได้ฉันให้ไคเซอร์
ไดไคเซอร์
เอ้ยได้ไคเซอร์ เข้าเช็ค อ่ะ
มันบอกถ้าเกิดใน trigger zone มันเป็นเกรดสอง
โอเค ได้มา
เมื่อคุณได้เช็ค การ์ดนี้หนึ่งจหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง
อ่าโอเค ได้มา หนึ่ง สองโอเคแดม ขี้เผา
มือล่น
ดรอ
ยังไม่ได้อ่านดูข้อ
จริงดิเอาเอาจริงดิ
ตอนนี้กูยังกับอยู่ในเรือ
ฐานะที่ไม่น่าพลาดแท้ๆคอ คอตัวนี้ก่อน แล้วคอแล้วเป็นฮาร์โมนีเทคจิ้มบัดดี้บูทหมื่น เทค หยิบศูนย์ เทค
มวนจริง
รายการนี้ไม่ได้เปิด
ไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้หยิบศูนย์เนาะ หยิบศูนย์มาได้หงายแดมด้วยใบหนึ่ง แล้วก็โซชาร์จ แล้วเมื่อกี้ศูนย์ก็ยัดเข้าไป โอเคก็จะเปิดห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า โอเค ตัดกองสิ
ไม่ได้
เล่นอะไรดีวะ แล้วกูไม่รู้จะเล่นอะไรดีเลย
หรือว่าเอาสอง สองแมตช์ หนึ่งแมตช์หนึ่งแมตช์ สองตา
บับเบิ้ล
สิบสี่
ยันเลย
สองหมื่นสี่แวน
บับเบิ้ลยันเลย อยากเป็นฟิวว่ะ
สนามนั้นเลย
ใช่ครับสองหมื่นสี่
บวกไปละสี่พัน
มันไม่ฮิตอยู่แล้วมันเป็นเลีย
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เท่า
อืมสองหมื่นสี่บวกอีกหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นสามหมื่นห้าโอเค
สามหมื่นห้า
หมื่นหนึ่งแวน
หมื่นหนึ่งใช่ ไม่ไม่เอาไปเลย
ห้าพัน ใบนี้เอ่มเก้า สิบหกวัน
รับไม่มีการ
ผ่าน
ช่างมันเลยที่ทุเรศมาก
ไม่ต่างกันเพราะกูก็หลุดฐาน
เล่นทีดีเล่นทีดีเหมือนเดิม แล้วมากดเรเดียวบอกนะ
เจ็คครับ
เคาน์เตอร์บาร์ทำอะไร
แวนบอกหมื่นบอกคิ
เป็นสองคิ มีเตะการไหม
มี
อ่าโอเค
เจซีไปหนึ่ง
บวกหมื่นบวกคิมันก็จะเป็นเอ่อ สองหนึ่งสองคิ
ถ้าในเทิร์นคุณและจำนวนการ์ดในโซคุณที่มีคำโอเคบอกอีกหนึ่งคิ
เป็น
เพราะมันบอกว่าในโซมี มีการ์ดหุ่นยนต์ต่างมิติสามใบบวก บวกหนึ่งคิ
อ่าโอเค
สามคิสองหมื่นหนึ่ง กูทำได้มากกว่านี้อีกถ้าเกิดมือกูไม่เน่านะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
ตี
พี จี Tech เอามือเสียบโซ
แค่เนี้ย
แป๊บนึง
เตะสองใบนะ
เจเนเรชั่นการ์ด เดี๋ยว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 แป๊บนึง
เกรดสามสองเกรดสามสองใบนี่มันจะปาขาดเลย
ไม่หรอก ยังไงรู้ปะล่ะอันนี้ พี จี อันนี้หมื่นห้า สองหกสองหกเอ่อ
ไม่กัดมาเพื่อมันจะปา
สองหก สี่หนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งมึงสองหมื่นหนึ่งใช่ไหม สี่หมื่นหนึ่งแป๊บนึง อ่ะ เอาเอาเอาใบนี้แทนใบไปไหนแทนดีวะใบนี้แทนอ่ะ
โอเค
ไม่อยากหนึ่งไม่ได้
เกรดสาม
เตะไปหนึ่ง
เจนี่
อ่ะโอเค
หนึ่งใบ บาสหนึ่งตีใบหนึ่ง
เตะไปนี้เออ
อืม เช็คอีกได้หนึ่งคีคี คีนี่พาวนี่
เห็นปะอยู่
เช็คใบนี้บอกว่าเมื่อเช็คได้เกรดสาม บวกหมื่น
เออบวกมาเถอะ
บวกหมื่นห้าสองคี
สอง ตีตีมาตีตีมา
สองหมื่นสี่สองคี
เออไม่กัน ไม่ตายจ้ะ
ผ่านครับมือผมเน่าขนาดนี้
เข้าเทิร์น เข้าเทิร์นต่อกูเท่ากูหนักกว่ามึงอีก
อ้าวเกรดสามเต็มมือเลย
เทค
เริ่มมา ดกเปลี่ยน
ยกเมื่อยก นายแดงและโซชาร์จ เทค สามกูหายเกลี้ยงอ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า คือสามไปกองที่เดียวกันหมดเหรอวะเฮ้ยกูใส่ชิซูคุมาตั้งเยอะนะกูใส่อันจูมาด้วยนะเนี่ย
อย่างน้อยหนูก็ไม่หลุดฐานแล้ววะ เกมหน้าไลฟ์แค่นี้อีกรอบ แค่เทิร์นนี้กูก็ไม่รอดแล้วเนี่ย
แพทเทิร์น ยี่สิบเอ็ดแวน ขอหมื่นห้า โอเค สิบเอ็ดแวน
มา
หมื่นได้แล้วนะ คิพาวหมื่น เป็นหมื่นเก้า
หมื่นใช่ไหมหนูหมื่นหนึ่งพี่หนึ่งขี้พาวนี่ก็เข้า
พาวนี่
แต่ถ้าเกิดพาวนี่หนูก็ตายแล้ว
อ่ะงั้นคีพาว
เออ
อ่ะโอเคงั้นคีคีพาวแวน เมื่อกี้มันกาดหมื่นเนาะ
อืมก็สองหมื่นหนึ่ง
อ่ะเออ
ที่มาบวกหมื่นสองหมื่นหนึ่งเท่าเท่า
เออว่ากูเช็คได้ทิกวี
โอ้ย